อยากลองเสียงหัวใจเบิ่งนอถูกใส่ทอบังไฟแสนให้ประโยชน์ตามใจของอายตามหัวใจชายมันช้ำน้องเจ็บจนจำบ่ลืมได้ เชิญ
ขอบคุณรางวัลนะครับจากพี่อนุรักษ์ด้วยนะครับเจ๊ใหญ่ของเรานะครับ ขอบคุณ อาร์ เอ็ม เอ็น นะครับและบ้านสวนคุ้งน้ำด้วยนะครับ
ส่งความสุขให้กับแฟนๆครับกับน้องบิวสุพิศลาเสียงทองครับแฟนๆครับ
สวัสดีค่ะ ชะ ตามหาอ้ายทั่วงานก็บ่เห็นนั่งทำใจเย็นเย็นก็ยังบ่เห็นหน้าอ้ายสอบถามคนอื่นเขาบอกบ่เห็นพี่ใจ ใจหลายตายบ่เห็นอ้ายมาปานผีสิงน้องก็ยังตามหาเลี้ยวไปทางชิงช้าก็ยังแนมหาบ่พอ เจ็บใจแท้เด้แต่สาวรถเสียยามแต่แห้งบ่บ่อยากพันมาพออายมาหลอกให้น้อยอยู่ข้างเด็กดื้อ นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ข้างเด้งดึงอะอะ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 เด้งดึง ตกตะลึงอายมีคู่แล้ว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 ก็เลยเตยบ่เศร้าใจเราเขามาเป็นคู่ก็ยืนดูอยู่ข้างดึงดึงตะลึงน้องนั่งเจอสัญญานั้นเจอบ่เห็น บ่เห็นอาย จ้ะ ตามหาทั่วงานก็บ่เห็นนั่งทำใจเย็นเย็นก็ยังบ่เห็นหน้าอายสอบถามคนอื่นเขาบอกบ่เห็นพี่ชาย เจ็บใจหลาย บ่เห็นอายมาปานผีสิงน้องก็อยากตามหาเลี้ยวไปทางชิงช้าก็ยังแนมหาบ่พอ เจ็บใจแท้เด้แต่สันเจ็บนะเป็นแค่จะรอบ่อยากปันมาพออายมาหลอกให้น้อยอยู่ข้างเด็ก นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ข้างเด้งดึงอะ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 เด้งดึง ตกตะลึงไอายมีคู่แล้วคู่แล้วไอ้คู่แล้วคู่แล้วจะเลยเติมให้บ่เศร้าใจเราเขามาเป็นคู่กันดูอยู่ข้างดึงดึงตกตะลึงน้องมาอยู่สัญญานัดเจอบ่เห็น บ่เห็น อาย
อาสานต่ออีกหนึ่งผลงานเพลงก่อนสิภูพอกับหัวหน้าผู้นำทีมงานกันแล้วกันนะคะ อาผู้สาวด้านหน้าเวทีฟอนน้อยๆนะคะ เอ หักบ่าวบองอีสานใต้น้องนี่หักบ่าวบองอีสานใต้หักบ่าวบองอีสานใต้น้องนี่หักบ่าวบองอีสานใต้น้องหักเขาจนหมดใจน้องหักเขาจนหมดใจเสียจังใดจังสิได้เป็นแฟน ตัวน้องนี้คนนักแท้ผู้บ่าวค่ะแม่บอกผู้ชายแดนตัวน้องนี้คนนักแท้ผู้บ่าวค่ะแม่บอกผู้ชายแดนอยากได้ไอ้นี่มาควงแขนอยากได้ไอ้นี่มาเป็นแฟนกับบ่าวชายแดนกัมพูชา เอ บองช้าบองช้าบอกคนนี้บอกอายอีกทีน้องนี้ก็สัญญาบองช้าบองช้าบอกคนนี้บอกอายอีกทีน้องนี้ก็สัญญาอยากเป็นแฟนกับอายน้องใจว่าอย่าบอกอายเป็นแฟนยันเขาว่าอยากอายเทวดาป่านี้ สาวอีสานเป็นคนฮักแท้เห็นบ่าวค่ะแม่ฮักจนหมดสิ้นสาวอีสานเป็นคนฮักแท้เห็นบ่าวค่ะแม่ฮักจนหมดสิ้นแต่ว่าภาษาน้ำอายบ่เป็นแต่บอกค่ะแม่น้ำอายบ่เป็นอยากให้สอนโลกเล่นเพลงกันเถอะ เอ ต้องมนเขาแล้วหรือนี่หรือโดนของดีของเขาแน่แน่ต้องมนของเขาหรือนี่หรือโดนของดีของเขาแน่แน่ต้องตาเยสานใจแท้จ้องตาใจเต้นตึกตักแท้ผู้บ่าวคือแม่ อีสานใต้ ขอบคุณพี่ชายนะคะ อุ้ยมาได้กระดาษเช็ดน้ำลายดีแท้ไอ้ ผู้ห้องมาห้องให้ดีแท้นี่ไหม อ่อนช่อนเนาะ ชับเชิญ เอ ต้องมนเขาแล้วหรือนี่หรือโดนของดีของเขาแน่แน่ต้องมนของเขาหรือนี่หรือโดนของดีของเขาแน่แน่ต้องตาใจสานใจแท้จ้องตาใจเต้นตึกตักแท้ผู้บ่าวคือแม่ อีสานใต้ ขอบคุณพี่สาวคนสวยด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณเสียงปรบมือครับขอบคุณกำลังใจครับจาก อาร์ เอ็ม เอ็น และบ้านสวนคุ้งน้ำครับ ศิลปินบ้านเสียงทองครับรับใส่พี่น้องเฮาช่วงแรกนะครับกับศิลปินร่วมค่ายหนุ่มสาวนะครับมือนี้คาราวานคอนเสิร์ตนะครับจากศูนย์รวมหมอลำดียุคใหม่ครับสำนักงานท่านอาจารย์ไพบูลย์เสียงทองนะครับขอบคุณไปยังนะครับพี่อนุรักษ์พร้อมด้วยเฮียด้วยนะครับวันนี้ให้โอกาสทีมงานครับมีโอกาสนำผลงานการแสดงนะครับมารับใส่พี่น้องเนาะในเทศกาลนะครับสงกรานต์นะครับพี่น้อง อาร์ เอ็ม เอ็น นะครับ ขออนุญาตฝากเนื้อฝากตัวรายงานตัวกับพี่น้องนะครับเฮาสกอนเนาะนะครับเริ่มต้นจากสายมือนุ่มรอสูงยาวเขาดีครับจากโกสมพิสัยครับ
สวัสดีครับตุ้มตามเสียงทองครับลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์ไพบูลย์เสียงทองจากอำเภอโกสุมพิสัยครับ
สวัสดีครับบ้าวเตยมนตรีเสียงทองครับผู้ว่าจากอำเภอนาโพจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
สวัสดีค่ะ น้องแยมปิยภาเสียงทองค่ะ ลูกศิษย์ลูกหาพ่อครูไพบูลย์เสียงทอง ผู้สาวจากอำเภอโกสุมพิสัยค่ะ
สวัสดีค่ะ บิวตี้สุพิศราเสียงทองค่ะ จากอำเภอในเมืองของจังหวัดมหาสารคามค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะน้องสาวหลาศิริลักษณ์เสียงทองค่ะผู้สาวจากอำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องวิววราพรเสียงทองค่ะ ลูกศิษย์หลาพ่อครู่ไพบุญเสียงทองค่ะ มาจากอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามค่ะ
ผมบอแซมเสียงทองครับสวัสดีพี่น้องครับจากเมืองกาฬสินธุ์ดินดำน้ำซุมครับนำคาราวานคอนเสิร์ตรับใส่นะครับพี่น้องเฮาช่วงแรกครับส่งต่องานโชว์ชุดต่อไปจากทีมงานบ้านเสียงทองครับ
สปบมือขอบคุณแฟนๆอีกครั้งหนึ่งครับศิลปินร่วมค่ายนะครับบ้านเสียงทองเดอะซีรีส์ร่วมสร้างสรรค์ในช่วงของคอนเสิร์ตครับต้องกราบคุณในส่วนของท่านประธานกรรมการผู้จัดงานท่านคณะผู้บริหารเจ้าหน้าที่พร้อมด้วยท่านสมาชิกนะครับห้างส่วนจำกัด อาร์ เอ็ม เอ็น ทุกๆท่านครับเย็นทั่วล่ามหาสงกรานต์นะครับซึ่งปีนี้นะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขครับแฟนๆครับจากงานเพลงงานกอลัมที่มีความหมายครับแฟนๆมอบความรักให้แรงใจทั่วทั้งประเทศ ที บี Entertainment บ้านเสียงทองเดอะซีรีส์โกปังขอนแก่นด้วยการสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการสร้างสรรค์การมาของหน้าผู้นำทีมงานนี่คือหมอลำมิติใหม่ขวัญใจมหาชนไพบูลย์เสียงทองครับแฟนๆ จากเมืองฟ้าแดดสูงอย่าง จนมาถึงนครจำปาสีอารยธรรมแห่งความรุ่งเรือง อันมีประวัติศาสตร์ยาวนานมากว่า หนึ่งพันสามร้อย ปีนำแฟนๆเข้าสู่งานโชว์เปิดประตูสู่เส้นทางนครจำปาสีครับแฟนๆครับ
เมืองที่มี สายน้ำชี ไหล ผ่าน สะดืออีสาน ศูนย์กลางบ้าน เฮา แหล่งอารยธรรม คู่วัฒนธรรม แต่นาน เนา เมืองบ่มี ภูเขา สาว งดงาม คือมหาสารคาม บ้าน แม่เฮา
อารยธรรมแห่งความรุ่งเรืองครับเปิดประตูสู่เส้นทางนคร